สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่สุกน หน้าเป็นกระ เป็นฝ้าจุดด่างดำ หายด้วยตำลึง มา เอาสิมาเฮ็ดสูตรเด็ด สูตรเด็ด สูตรโบราณโบราณเพิ่นมาไว้ นี่ก็คือเก็บใบตำลึงไป เก็บไปได้ละสักประมาณส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง บ่ต้องหลาย เห็นพอทั่วหน้าเฮา บ่ต้องตำเก็บไว้ มันสิเฮ็ดให้คุณภาพในการสารต่างๆมันหาย ไปพี่น้องไป เฮาไปเก็บใบ เอ้ย เฮาบ่แม่นไปเก็บดิ ไปตำบัดนี้ ตำหรือว่าปั่นหรือว่าคั้น หรือสิหยังก็แล้วแต่ ครกกับสากมาเลย มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ เออ นี่นะเนาะพี่น้อง ตำตัวบัดทีเนี่ย มีครกน้อยครกยา เฮาบ่ต้องปั่นนะพี่น้องเด้อ ถ้าปั่นมัน ความร้อนเนี่ยมันสิเฮ็ดให้เอนไซม์ของผักเนี่ย เสียคุณค่าไปหน้อยนึง เฮาตำสิมันก็สิดีเนาะ ในการที่จะเฮ็ดสูตรรักษากระฝ้าหน้าใส เอาบัดทีนี้เฮามีใส่อีกจักหน่อยนึง เฮาใส่หยังติ นี่ ว่านหางจระเข้ ว่าซั่นพี่น้อง ว่านหางจระเข้มันดีตรงอย่างหนึ่งคือหนึ่งตัว มันลดการอักเสบพี่น้อง ลดการอักเสบ ลดการแสบ ถ้าเฮาเจอแสงแดดเนี่ย หน้าเฮาสิแสบ แม่นบ่ เฮาเอาหางจระเข้เนี่ยทาหน้าเนี่ย หน้าเฮาสิบ่แสบเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ใส่ไป แล้วก็สูตรนมสดอีก ใส่นมสดไป อุ้ย หลาย เพราะอุจุนี่เด้อพี่น้องเด้อ มันจังสิบ่อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันจังสิบ่ อิหยังล่ะ เว้าไปบ่ถูกแล้ว บัดทีนี้มาทา บัดทีนี้มาทาเลย มา มายกครกซดโลด บ่แม่น นี่ แต้มหม่องที่เป็นฝ้า เป็นกระจุดด่างดำพี่น้องนี่ ทาไว้ ทาไว้ นะ แต้มไปเลย ทาไปเลย หน้ากระฝ้ามันก็ดีค่อยๆจางพี่น้อง มันบ่ได้แบบว่าสิหายไปทีเดียวเลยพี่น้อง มันทาเทื่อสองเทื่อสิเฮ็ดให้ฝ้ากระหาย มันทาเทื่อสองเทื่อ โอ๊ย คือบ่เซาดอก มันบ่แม่นดอก เพราะว่ากระฝ้าที่อยู่หน้าเจ้าน่ะ มันสะสมเวลาจักปี เจ้าคิดเบิ่งโลด จักปีที่เจ้าเป็นว่า จักปีที่เจ้าเอาเพิ่นมาอยู่นำอะ เนาะ เจ้าก็ค่อยๆใส่ไป ใส่ไป ลองเบิ่ง 4-5 อาทิตย์ ถ้าผู้ใดมีทรัพย์มีกำลังหลายก็ไปหาซื้อครีมที่เขาเจ้าขายในท้องตลาดก็ได้ แม่นบ่ แต่ว่าถ้าเฮาแบบอยู่บ้าน อยากจะลองภูมิปัญญาไทยๆเบิ่งว่ามันได้ผลบ่ ก็เฮ็ดสูตรนี้เนาะ ตำลึงนมสด หางจระเข้พี่น้องเนาะ ใบตำลึงเนี่ยมันมีวิตามินเอพี่น้องเน วิตามินเอแล้วก็มีเบต้าแคโรทีนที่เฮ็ดให้ ช่วยในเรื่องจุดกระด่างดำหาย ช่วยให้หน้าเต่งตึงเนาะพี่น้องแล้วก็ ที่สำคัญในการลดกระลดฝ้าที่หน้าเฮาได้ พี่น้อง พอกไว้จั่งซี้ ประมาณสัก5 นาที นี่โอ้ยนี่นะ ข่อยลองใส่มาแล้วสองสามเทื่อแล้วหน้าสิ นุ่มนุ่มพี่น้องหน้านุ่มอีหลีเลย แต่ว่าก็ยังว่านะกาฝ้าก็ต้องค่อยๆ ใส่เวลาให้เวลากับเพิ่นแหน่ ให้เพิ่นสิไล่เพิ่นออกจากหน้าไวโพดมันก็บ่ถูกเนาะต้องค่อยๆไล่เพิ่นไปเรื่อยๆไล่เพิ่นออกไปเรื่อยๆไล่แบบว่า ไล่เพิ่นแบบให้เพิ่นบ่ซังเฮานะให้เพิ่นแบบว่าไล่ไปแล้วบ่ให้เพิ่นกลับมาหาเฮาอีกนะฝ้ากระเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อในช่องสมุนไพร บ้านๆการเกษตรนะพี่น้องเนาะ YouTube เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนอยากหน้าใสไร้ฝ้าสูตรนี้เลยจ้าตำลึง ตำลึงนมสดนะพี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ